CEO ของ Celsius คาด BTC ETH จะทำ All Time High สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้มีข่าวเก่าๆมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ครับ ซึ่งต้องบอกว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งเลยแหละนะครับ ถ้ามันเป็นจริงนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากในปีนี้นะครับ CEO ของ Celsius ครับกล่าวว่าเขาคาดว่านะครับราคาของ Bitcoin นะแล้วก็ Ethereum เนี่ยจะพุ่ง ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ครับในปีนี้ครับผมก็เขาคาดนะเขาคาดนะครับ อ่ะเราไปดูซิว่าเขากล่าวยังไงบ้างครับ Alex ครับมาชิงกี้ครับ CEO ของแพลตฟอร์มกู้ยืมคริปโตครับแบบ Centralized นะฮะได้ให้คำคาดการณ์ใหม่ว่าราคาของเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Bitcoin เนี่ย จะพุ่งทำจุด สูงสุดนะฮะเป็นประวัติการณ์ใหม่ในปีนี้ครับเช่นเดียวกับ Ethereum ครับ ซึ่งเป็นเหรียญคริปโตอันดับ 2 รองลงมานั่นเองนะครับในระหว่างการสัมภาษณ์ครับณงานประชุม Paris Blockchain Week นะครับนายอเล็กซ์มาชิงกี้ครับ ได้กล่าวอภิปรายนะถึงประเด็นต่างๆเกี่ยวกับคริปโตครับแล้วก็ เขายังได้ให้ คำคาดการณ์ครับในแง่บวกนะครับ ว่าเหรียญคริปโตเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ของโลกเนี่ยจะสามารถทำจุดสูงสุดใหม่นะเป็นประวัติการณ์ได้ภายในปีนี้นะครับคำว่าจุดสูงสุดใหม่ก็คือ all time high ใหม่ นั่นแปลว่า Bitcoin ก็ต้องเกินโอ้โห 65,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับส่วน Ethereum นี่น่าจะไปเกิน 3-4,000 ดอลลาร์ขึ้นไป เป็นไปได้ไหมไม่รู้นะครับ มาชิงกี้ครับกล่าวว่า Bitcoin ครับได้รับการสนับสนุนนะครับอย่างแข็งแกร่งนะฮะที่ระดับ 33,000 ดอลลาร์ครับเมื่อช่วงต้นปีนี้ครับแล้วก็การซื้อ Bitcoin ของ Terra เนี่ยเพื่อนำมาใช้เป็นสกุลมาเป็นเงินทุนสำรองครับให้กับเหรียญ Stablecoin UST ครับเนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญครับในการขับเคลื่อนราคาให้กับ BTC หรือ Bitcoin นั่นเองนะครับ ก็ตามความเห็นของเขาครับหากนักลงทุนรายย่อยครับเริ่มก้าวเข้ามาในตลาดอีกครั้งนะครับ เราจะไม่เห็นราคาต่ำสุดที่ต่ำไปกว่าครั้งก่อนแต่เราจะได้เห็นจุดสูงสุดใหม่แทนครับมาชิงกี้กล่าวแบบนี้นะครับ มันอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะถึงจุดสูงสุดใหม่แต่ผมยังคงคาดหวังว่า Bitcoin จะสามารถยืนเหนือระดับ 60,000 เหรียญภายในปีนี้พร้อมกับ Ethereum ที่ 4,500 เหรียญนั่นเองนะครับโอ้โหถ้าขึ้นไปถึงขนาดนี้นะดีใจตายเลยนะฮะปีนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับเขากล่าวเสริมว่ายังมีอุปสรรคอีกมากมายครับที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตครับซึ่งรวมถึงแรงกดดันที่อาจเกิดขึ้นต่อตลาดที่เป็นผลกระทบมาจากการลุกรานยูเครนของรัสเซียครับแล้วก็มาตรการเข้มงวดนะครับมากขึ้นสำหรับการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐนะครับมาชิงกี้ยังให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆครับซึ่งรวมถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาคครับการยอมรับคริปโตของสถาบันและการอภิปรายเกี่ยวกับการรวมศูนย์และการกระจายอำนาจนะครับตามที่รายงานไปเมื่อช่วงปีที่แล้วครับมาชิงกี้คาดการณ์ว่าราคาของ บิตคอยน์เนี่ยจะพุ่งขึ้นไปที่ระดับ 160,000 ดอลลาร์นะครับก่อนที่เขาจะปรับลดคำคาดการณ์ของเขาลงมาเหลือ 140,000 ดอลลาร์ในปีนี้ครับและในส่วนของ Ethereum ครับมาชิงกี้คาดการณ์ว่าราคาของมันจะพุ่งไปถึงระดับ 6,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับโอ้โหไม่ว่า มันจะไปจบที่ราคาไหนนี่ขนาดว่ามาชิงกี้เขาลดเพดานทำนายลงมาแล้วนะครับ ผมว่ามันก็ยังสูงสูงมากๆสูงกว่าลุงโฉลกอีกนะครับเอาเป็นว่าถ้าปีนี้มันไปถึงนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะในปีนี้นะครับแล้วก็ ผมว่าคงจะมีคนกระโดดเข้ามาใน ตลาดคริปโตแบบมหาศาลเลยแหละโดยเฉพาะเม่ารายใหม่ๆนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าเห็นราคามันกำลังขึ้นสูงๆเยอะๆเนี่ยเข้ามาได้นะครับแต่ไม่ใช่เข้ามาในลักษณะ ตามๆกันมาแล้วก็เอาเงินที่มีทั้งหมดมาเทซื้อนะครับไม่ใช่นะครับคุณต้องควรนะฮะ มองการคาดการณ์แบบนี้แล้วรีบเข้ามาช่วงนี้นะครับ แบ่งสรรปันส่วนเงินของคุณเท่าที่มันไม่ เขาเรียกว่าไม่ไป กระทบหรือว่าไปสะเทือนกระเป๋าเงินหลักๆของคุณนะครับเอามาลงทุนในเหรียญบางเหรียญที่คุณต้องการนะฮะในราคาที่มันยังต่ำอยู่แล้วพอมันขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยคุณจะขายก็แล้วแต่ละหรือจะถือไว้งั้นก็ได้นะครับก็วางแผนให้ดีก็แล้วกันนะครับผมยังไงหวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆครับได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ดูติดตามดู Cryptotalk ได้ทุกวันเลยฮะเวลา 8 โมงเช้านะครับผมคุณสามารถ support ช่องนี้ได้นะฮะด้วยการเติมค่าชานมไข่มุกให้ผมฮะผมชอบดื่มชานมฮะเติมพลังให้นิดนึงผ่านทาง True Money Wallet ครับแล้วก็ KBank นะครับส่วนถ้าเป็น USDT กับ BUSD คุณสามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนะครับข้างล่างจะมี wallet address อยู่โอนมาได้เลยจะเป็น BUSD หรือว่า USDT ก็ได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ไม่ว่ากันเลยนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถติดตามทุกคลิปนะฮะอัปเดตก่อนใครได้เพียงแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกดแค่1ครั้งพอ1ครั้งเท่านั้นอย่ากดซ้ำนะครับคุณจะเห็นคำเตือน notification ขึ้นมาเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตนะฮะเรามีคอนเทนต์มากมายครับในช่อง zacknowbody ครับมีหลากหลายรายการให้ได้ดูกันด้วยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ